บน ก้องเกียรติอะไรนะ
อะไรนะสมบัติอะไรนะสกุลสมบัติ
วันนี้ก็อยู่ที่พรรคกล้าธรรมค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นเลยคือ
เดี๋ยวอีกสักครู่หัวหน้าพรรคกล้าธรรมศาสตราจารย์นรมนภิญโญสินวัฒน์ อาจารย์แหม่มพร้อมด้วยผู้กองธรรมนัสค่ะ ประธานที่ปรึกษาพรรคก็จะร่วมกัน สวมเสื้อนะคะเปิดตัว ว่าที่สสป้ายแดงของพรรคนะคะคนที่ ยี่สิบห้า
กล้าธรรม ร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็
ขอยืมเสียงหน่อย
แถลงข่าว กับ
ขอมองใกล้ๆหน่อยขอยืมเสียงมาเลย
เกี่ยวกับ
คนไหนคนไหนคนไหน
ที่ได้เป็น
อ่า เอาชื่อมาก่อนสิวันนี้สองโมทั้งวันเลย
สดๆร้อน
เออว่าเป็นไอ้อารมณ์กดหรือว่าเป็นไอ้
ๆต้องรอ
จักรวัฒน์อะไรอ่ะ
รออีกทีหนึ่ง
เออก็ต้องข่าวหาให้ได้แต่ว่าลิงก์ยังไม่ชัวร์ว่าไม่ได้
ต้อง เกตสมบัตินะครับ
เดี๋ยวข่าวหาให้ได้ใช่
บิ๊กโอ
ไม่แน่ใจว่า
ใช่เป็น ผู้ชนะเลือกตั้ง เลือกตั้งซ่อมเขตแปด นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เขาก็เดินทางถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมที่คุณท่านบิ๊กโอเดินทางมาถึงตั้งแต่ตอนนี้ คุณผู้ชม แล้วก็เป็นกล้องได้ ร้อยเอกธรรมนัส
แล้วประชุมเสร็จยัง เหรอ เอาท่านหัวหน้า
กำลังลงมาจ้ะ
เหรอ
โอ้โห เช็ดกล้องเลยมั้ง
โอ้นั่นนี่ เอา จะเอาไหนก่อน สวมเสื้อก่อนนะ
เอาสวมเสื้อก่อนไหมครับสวมเสื้อ สวมเสื้อด้านหลัง
สวมเสื้อก่อน
เอาตรงกลางเลย
ไม่บังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสวมเสื้อก่อน
บังไหมบัง
ไม่น่า ยกส่งมาได้
ได้
สวมแล้ว
หมอ
ถอดแล้วใส่ใหม่ไหม
เดี๋ยวรอหัวหน้าก่อนไหม เดินสามขามาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ อันนี้เขาสวมไปแล้วอ่ะ
ทำเกินไปมา
ใช่สวมไปแล้ว อ๋อเปิดตัว สวมแค่คนเดียว
อย่าจับภาพนี้นะ ภาพลักษณ์ต้องรักษาไว้
ขอเอาขาวางก่อน
เอ็นดูอาจารย์แหม่มด้วย
มานั่งรถเข็นมา
มาทำอะไร
มาแสดงความยินดี
จะจะสวมเสื้อให้
ให้ผู้กองสวมอะไรค่ะ
หัวหน้าสวมสวมให้ท่าน
มันขอโพเดียมเนี่ยแหละ
ท่านรัฐมนตรีสวม
ก่อน อันนี้ไซส์อะไรเนี่ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกล้าธรรม ใส่แล้วหล่อจริง
เหมาะแล้วครับ
ต้องรีบทำไม่งั้นเกินสามสิบวัน
เอาพงศกร
เอามามาให้อาจารย์สวมให้ตัวใหญ่กันตรงนี้
สวมถึงไหมเนี่ย
ขยับไม่หน่อยไหม ไม่หน่อยครับขยับไม่ ขนาดเลย อันนี้คือ
นี่ขอนแก่น
อันนี้พงศกรในขอนแก่น
แก่นเขตสามครับ ขอนแก่นเขตสาม
โอ้โหใส่แล้วดูมีราศีขึ้นโอ้ หมดหรือยัง สองคนนะ
อ่านอตสวมมาได้ใช่ไหม ถอดสวมใหม่ไหม
ได้ได้ได้
เอาเอาเอามา
ไปให้ท่านธรรมนัสสวม
ท่านรัฐมนตรีสวมให้ไหม
ไปให้ท่านธรรมนัสสวม
เขตสี่ขอนแก่นครับ
ยินดีครับต้อนรับ
ต่อไปเขตแปดขอนแก่นครับท่าน
เจ้าสมเกียรติ
ท่านมาศรีพิทักษ์ อดีตสสนะครับ
เป็นเป็นสสปีไหนนะ ห้าสี่
เพิ่มนะคะ
ตอน
วันนี้นะคะก็จะต้อนรับว่าที่สสใหม่นะคะ
ถ่ายภาพหมู่หน่อยครับผม
ก้องเกียรติ ซึ่งก็เป็นสสป้ายแดงว่าที่สสป้ายแดง
ห้ามจับภาพนี้นะ
ค่ะ ก็ สมาชิกใหม่ ตกกระไดพลอยโจร เพิ่มเติมนะคะเป็นสสคนที่ยี่สิบห้าของพรรคและก็จะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคกล้าธรรมด้วยเช่นกัน ซึ่งก็จะได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
โอเคครับ แล้วเรามีเรื่องประเด็นไหนกัน
แถลงต้อนรับ
คุณแสนคีรี
โอ้ยินดีด้วย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
พี่พี่นักข่าวมีอะไรไหมครับ
ไม่ที่ผู้กองเคยพูดให้สัมภาษณ์ที่นครที่บอกว่าจะมีอ่าสส
กล่าวกล่าวถึงการต้อนรับ
จะเปิดเพิ่มอะค่ะ
จากฝ่ายค้านนะคะที่มา
อ๋อ
จะมาได้เมื่อไหร่คะ
มันยังไม่ถึงเวลา
เป็นภายในเดือนนี้ไหมคะเดือนพฤษภาคมนี้ไหมคะ
พูดใส่ไหม
คือ คืออะไรนะ
นั่ง
เพราะตอนแรกอ่ะวันนี้ก็เข้าใจว่าเป็น
นั่ง
ยืนก่อนก็ได้
เป็นเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านมา
เอาที่มา เอาไม้ที่ตัวนี้ ต้องนั่ง เอกราช ครับ
ครับที่ที่ท่านผู้กองให้สัมภาษณ์ที่ที่ตอนไปลงพื้นที่ที่นครนะคะว่าจะมีสสจากฝ่ายค้านมาสังกัดพรรคกล้าธรรมก็คือเหมือนว่ามาประกาศทำงานร่วมกันแต่ว่า ตรงนี้จะเปิดได้เมื่อไหร่ครับตอนแรกเข้าใจว่าเป็นวันนี้
คือ ก่อนอื่นต้องขอปรับความเข้าใจ ก่อนนะครับว่า กรณีที่ผมให้สัมภาษณ์ไปว่า เดือนนี้นะครับวันที่สองจะมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับที่จะประกาศตัวที่จะขอร่วมอุดมการณ์กับพรรคกล้าธรรมนะครับซึ่งซึ่งโปรเซสตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ยังเข้าใจผิดกันนะครับกลายเป็น ระบุ สมาชิก
ดังแล้วนะแต่ลำโพงไม่ดัง แต่ไมค์ดังแป๊บ
ไม่ดังแต่ลำโพงไม่ดังแปลว่าอะไร
ไม่ออกลำโพง ไม่ออกลำโพง
ไม่ออกไม่ออกรู้แล้วรู้แล้ว
เอาย้ายไมค์ไปวางข้างหน้าเลย
คนเอาไมค์ไปวางข้างหน้า
ไอ้นี่ด้วยไม่ฉันอะ ไวเลสอะ
วางที่โต๊ะ
วางที่โต๊ะเลย
เอาละเก้า
เต็มเต็มเต็มเอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิม
ถึงไหม
ไม่ถึงไหมเปิดหรือยัง
ติดไหม
test test
อ้าวดังแล้ว
กลับไปที่เดิม
เสียงไม่ได้
เสียงมันซ่า
แล้วลำโพงไม่ ลำโพงตัวนี้ใช้ไม่ได้เหรอ
มันมันไม่เสียงมันไม่ตรง เสียงมันจะตีกันเอาไมค์มาไว้บนโต๊ะเอาไปไว้บนโต๊ะดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เพิ่มสายเรายาวพอไหม
คนเดียวพอ
ลากไปลากไป เออ
ไม่เขาลงเลย
ได้ เดี๋ยวนะ
เต็มเต็ม
ได้ยังคะเก้า เดี๋ยวนะ
ใส่ไม้ใส่ไม้
ใส่ไม้ใส่ไม้หน่อย
เอาลากอีกลากอีกเยอะเลย
แมนนวลว่ะ ช่างภาพแก่บอกว่าเนี่ย ใช้ระบบแมนนวล โอเคได้แล้ว
ไม้กลางออกเลยไม้กลางไม้กลางไม้กลางใช้ออกดีครับยอดเลยครับพี่
การเตะสาม
ออกเลยออกเลยเพราะมันทำไมเราอยู่แล้ว
งั้นก็ปิดปิดในลำโพงเลยดิ
มันหอน
มันหอน
ที่บอกว่าลึกเลย
ลึกแค่ไหนจะถึงปากท่านอยู่แล้ว
สายสายสายเราใช่สายสาย พี่บางสายเราสายเราอยู่ตรง โอเคครับ
ครับตอนที่เราอยู่ที่จังหวัดนครเราได้คุยกันเรื่องของ การ ความเคลื่อนไหวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่สนใจที่จะร่วมอุดมการณ์กับ พรรคกล้าธรรมนะครับ ซึ่ง โปรเซสเนี่ย ผมเคย ให้ข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนไว้ว่าวันที่สองพฤษภาจะมีความเคลื่อนไหวจะมีการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ยังยืนยันว่าอยู่ในโปรเซสอยู่ นะครับแต่ข่าวที่มันคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับ กลับกลายเป็นระบุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคใดพรรคหนึ่งและจังหวัด ทางภาคใต้ซึ่งเป็นข่าวที่คลาดเคลื่อนนะครับผมยืนยันว่าไม่ใช่เป็นสสทางภาคใต้นะครับอันนั้นก็เป็นข่าวที่คลาดเคลื่อนแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ยังอยากจะขอเก็บเป็นความลับนะครับแล้วก็อยากจะให้โปรเซสทุกอย่างมันออกชัดเจนและเจ้าตัวจะขอแถลงการเองนะครับ
แล้วภายในภายในเดือนประมาณเดือนไหนคะ
น่าจะน่าจะเดือนนี้นะครับ
มานี่คือมาเป็นคนเดียวหรือมาเป็นหลายๆคน
คือการมาเนี่ย ของของสสเนี่ยนะครับ อาจจะมาทีละราย นะครับหรือจะมาพร้อมกันเดี๋ยวค่อยดู ความเคลื่อนไหวของเขาก่อนผมไม่อยากเข้าไปแทรกแซงเพราะว่ารัฐพรรคเราเนี่ยต้องเราต้องอยู่ที่ตั้ง ส่วนสมาชิกท่านใดจะมาขอร่วมอุดมการณ์นะครับหลังจากที่เราได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งซ่อมที่เขตแปดจังหวัดนครแล้วก็ต้องยอมรับว่าพรรคเราเนื้อหอมนะครับหลายท่านก็อยากจะมาร่วมอุดมการณ์ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นความเคลื่อนไหวในเดือนพฤษภานี้นะครับ
อันนี้คือมาจากหลายพรรคใช่ไหมคะไม่ใช่มาจากพรรคใดพรรคหนึ่ง
ครับใช่ครับ
ก็คือมาจากหลายพรรคนี่คือเป็นฝ่ายค้านหรือว่า
คือพรรคร่วมรัฐบาลเราไม่เอาอยู่แล้วครับยกเว้นกรณีของพี่เอกราชที่เขาถูกขับมาชัดเจนแล้วก็จะกลับมาร่วมอุดมการณ์กับกับกับพรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหมายอยู่แล้วนะครับ
ก็คือมีมาจากพรรคใหญ่ในฝ่ายค้านด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ผมผมไม่ระบุอย่างนั้นแต่ว่าเป็นพรรคที่มาจากฝ่ายค้านที่เขาอยากจะร่วมอุดมการณ์ทางการเมือง คือพรรคเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีสีอะไรเราเราคือสีเขียวคือสีพี่น้องประชาชนฐานราก
ตอนนี้คือมีประมาณ
ยอดประมาณสักเท่าไหร่คะพี่พอที่จะแย้มได้ไหมคะ
ก็อย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยเดี๋ยวตัวเลขเพี้ยน
หลักสิบไหมคะหลักสิบ
อย่าอย่าเพิ่งพูดเลยครับ
ไม่เกินสิบ
ใจเย็นๆใจร้อน
จากพรรคเดียวหรือจากหลายๆพรรค
ก็หลายๆพรรคครับ
จากตัวตัวเลขที่สสที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งผลถึงเก้าอี้รัฐมนตรีในพรรคไหม
ผมขออนุญาตยืนยันชัดเจนนะผมว่าท่านหัวหน้าคุยตลอดว่าในเรื่องของการปรับครม.เราจะเอามาผสมกันอันนี้เราเรื่องเราพูดถึงเรื่องครอบครัวกล้าธรรมที่เรากำลังจะสร้างบ้านของเราให้มีความมั่นคง และเป็นความ เป็นความสร้างความเชื่อถือให้กับพี่น้องประชาชนว่าพรรคเราเนี่ยนะครับจะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง นะครับรักไว้รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตามที่เราได้นะครับ วางนโยบายมาโดยตลอดนะครับ
ในฐานะที่เป็นคนวงในก็ยังไม่มีสัญญาณใช่ไหมในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
เรื่องเรื่องนี้มีแต่ ก็ฟังจากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ ซึ่งผมยืนยันว่าผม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 เองในฐานะเป็นประธานพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่เคยได้คุยเรื่องนี้แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเองนะครับไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้นะครับ
ส่วนตัวมองว่าถ้าจำนวนสสของพรรคกล้าธรรมเพิ่มโควต้าครมต้องเพิ่มตามด้วยไหมครับผม
มันเราจะไปแย่งโควต้าใครเราพอใจอยู่ที่นี่นะครับ เราเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการได้มาซึ่งโควต้าอะไรก็ตามที่ที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคต่างก็หวังกันแต่เราต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวกล้าธรรมมากกว่านะครับ
มั่นใจแค่
ท่านค่ะถาม
หมายถึงว่าในถ้าถ้ามีการปรับครมค่ะในในส่วนของกล้าธรรมเองซึ่งตอนนี้ก็มีสัญญาณจากสสหลายคนที่จะมาร่วมงานเนี่ยค่ะปรับครมเนี่ยจะไม่มีเรื่องจำนวน เสียงของสสเลยเหรอคะ
ก็ณเวลานี้โควต้ารัฐบาลมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเรามีตั้งพรรคร่วมนักกี่พรรคแล้วมีคณะรัฐมนตรีก็มีเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มกระทรวงไหนขึ้นมาจะไปแย่งของใครกัน
ก็คือยืนยันว่าแม้ว่าสมาชิกพรรคกล้าธรรมจะเพิ่มขึ้นห้าคนสิบคน แต่ว่าโควต้ารัฐมนตรีก็คือยังเป็นโควต้าเดิมเท่านี้ใช่ไหมคะ
คือผมดูข่าวหลายสำนักพยายามจะวิเคราะห์ในเรื่องนี้ว่าผมพยายามจะสร้างราคาให้ตัวเองเพื่อเพื่อไปแย่งโควต้าใครหรือเปล่าอันนี้ขอ ขอชี้แจงเลยว่าไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งเราเราไม่ต้องการทำอย่างนี้เราต้องการสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคง นะครับ
ท่านธรรมนัสค่ะถามเรื่องของกรณีทางการเมืองค่ะคดีที่ศาลฎีกาจะไต่สวนคดีของคุณทักษิณเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยจะส่งผลทางการเมืองอะไรยังไงต่อไปในอนาคตไหมคะในฐานะที่เป็นคนการเมืองอยู่แล้ว
โอ้อันนี้อย่าไปก้าวล่วงของศาลท่านเลยครับอันนี้เป็นเรื่องของของศาลเราอย่าไปก้าวล่วงเลย
แต่บางคนอาจจะมองว่าพอศาลรับคดีนี้อาจจะส่งผลถึงบริบททางการเมืองให้เปลี่ยนไปอะค่ะท่าน
ก็ก็เป็นเรื่องของศาลนะครับเราอย่าไปก้าวล่วงครับแล้วส่วนเรื่องการเมืองก็คือการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลก็อยู่กันเหมือนเดิมไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกัน
ครับเรื่องคุณเอกราชนิดนึงครับเรื่องนี้เราไปต้องคุยพูดคุยกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าครับ
ครับ ผมผมเคยเรียนมาแล้วว่าผมคุยกับท่านหัวหน้าพรรค แล้ววันที่เขาจะขับออกเขาก็แจ้งผมมาอยู่แล้ว นะครับไม่มีเป็นประเด็นที่เกิดความแตกแยกระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมอย่างเด็ดขาด
คือจากกันด้วยดี
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
แม้กระทั่งวันนี้ท่านก็โทรมาหาผมแล้วว่ารับท่านเอกราชเข้าพรรคหรือยังเราบอกวันนี้เราจะมีการแถลงตัวแถลงข่าวรับเป็นเป็นทางการ
หมายถึงหัวหน้าพรรคเป็นคนชวนเหรอคะที่โทร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามอาจารย์ในห้องประชุมครมด้วยสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
เป็นห่วง
มาก็มาด้วยดีไม่ไม่มีการทะเลาะกัน ตอนที่จากผมไปก็จากไปด้วยดีก็ไม่มีทะเลาะกัน
ตรงนี้ไม่
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ถามว่าที่สส
เมื่อไหร่กกตมีสัญญาณไหมคะว่ากกตจะรับรองได้เมื่อไหร่
เอ่อ ก็ภายในพรุ่งนี้ ครับ ครับ
ภายใน
อาทิตย์นี้
เพราะว่าไม่มีเรื่องเรื่องร้องที่นครเลย
สัปดาห์นี้ ที่มีสสออกมาเหมือนผู้สมัครอะไรเงี้ยออกมาเปิดเผยผ่านโซเชียลว่ามี มีการแบบทุจริตซื้อเสียงอะไรเงี้ยจริงๆก็คือเขาไม่ได้ยื่นเขาไม่ได้ร้องกับกกตใช่ไหมคะ ก็เลยว่าไม่มีเรื่องร้องเรียน
คือคือการเลือกตั้งอ่ะเป็นเรื่องปกติ ของบุคคลที่สมหวังและบุคคลที่ผิดหวังนะครับเราอย่าไปถือซีเรียสนะครับ
เห็นมีสมาชิกจะมากันมากมายเข้ากล้าธรรมอ่ะมีการคาดหวังไหมว่าปีจะถึงเนี่ยเราจะเป็นพรรคขนาดไหนระดับไหน
คือคุยกับท่านอาจารย์แหม่มท่านหัวหน้าพรรคมาโดยตลอดว่าเราจะทำบ้านเราให้เข้มแข็ง นะครับ แล้วก็ณเวลานี้ก็เริ่มเริ่มเฟ้นหา ว่าที่ผู้สมัครแล้วนะครับการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ
ท่านท่านนายกจะเรียกประชุมพรรคร่วมอีกเมื่อไหร่คะเหมือนว่าดินเนอร์
อันนี้ไม่ทราบต้องถามท่านหัวหน้า
ยัง ยังไม่มี
ครับ
พรรคพรรคเราใหญ่ขึ้นเราต้องมีที่จอดรถ
ย้ายย้ายที่ทำการพรรค
เรามีพื้นที่ข้างหน้าประมาณสักสามสิบไร่คือใต้ทางด่วน ขอบคุณมากนะครับ
ที่จอดรถ ก็เป็นการแถลงข่าว ก็
พี่นะช่วงปิดสมัยเนี่ยได้ให้สสแบบว่าไปทำความเข้าใจเรื่อง Entertainment Complex บ้างไหมอะ
ก็ทางอาจารย์
มีไหม
ยังครับ
ยัง
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาจะปิดสมัยประชุมเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการลงพื้นที่มากกว่า เราเราเน้นว่าให้สสทำการบ้าน แล้วก็เร่งหาสมาชิก สมาชิกในเวลานี้เราก็เราเหยียบแสนแล้วนะครับเราก็จะทำ เป็นครอบครัวที่ที่ให้ใหญ่กว่าเดิม นะครับเล็กๆธรรมนัสไม่
ใหญ่
ใหญ่ๆธรรมนัสชอบ ยกเว้นอ้วนนะไม่เอา ตอนนี้จะเก้าสิบแล้ว
เจริญอาหารพาไปใต้
ใช่โอ้โหอาหารต้อยอร่อยมาก เพิ่มขึ้นมาสามกิโลเลย
ต้องไปแก้บนที่ไหน
หลายที่
หลายที่
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ก็เป็นการ
ที่รักพี่ขอไมค์ไปหน่อย กราบขอบคุณ
จะเกษียณอยู่แล้วเลยขาต้อง
หัวหน้าพรรคกล้าธรรมนะคุณผู้ชมที่เขามีการ แถลง กรณี
ไป
ตัว